ขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ จอดโพธารามนะครับ อ่า มีขบวน สี่สาม รอหลีกให้นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เราจะเข้าจอดโพธารามนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบเจ็ดนะครับ ช้ามาสี่ชั่วโมงนะครับ
ขับดี
สิบโมงยี่สิบแปดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบเก้านะครับตอนนี้ ทำขบวนโดยน้าต้อมนะครับ ช้ามาสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบกว่านาทีนะครับตอนนี้ มาแล้วนะครับ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งจุดศูนย์ ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ช้า สองร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ เข้าโพธารามนะครับ นี่ครับ สี่หนึ่งสามหกนะครับ คันที่สี่นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี PHOTHARAM ที่นี่สถานี PHOTHARAM ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะรอที่เราส่งโดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะมีตัวโดยสารขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ บริษัทโปรดทราบ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ออกจากสถานี PHOTHARAM จะหยุดรับส่งโดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุและปลายทางที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
เอาสี่สามออกเลยนะครับ เดี๋ยวสี่สามออกแล้วนะครับ
น้องจะกลับแล้วเหรอมันมีอีกขบวนหนึ่งจะมานะ
ไปไปครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งจุดศูนย์นะครับยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปแล้ว